ที่สี่รอบที่ห้ายังไม่หยุดไหลเลยครับ เคยเอาเรื่องเว้ยแล้วพันหนึ่งไปแล้วพันหนึ่งไปแล้ว พันแตกแล้วสหาย เอายังไง เจ็ดแปดเก้า ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับจ๊อดหลังวัดนะครับวันนี้อยู่ใน Candy Bonanza นะจ้าก็ วานก่อนโดนขนมเล่นขนมหวานไปแล้วอืมมันถูกอกถูกใจถูกอกถูกใจเออมันเพลินก็ได้ลองอีกเกมหนึ่งดูซิเกมขนมหวานเหมือนกันนะเอ้ย ว่ามันจะเป็นประมาณไหนเอ้ยลืมพูด เออสวัสดีครับนี่จ๊อดหลังวัดนะครับไม่ใช่หน้าวัดหรือข้างวัดหรือในวัดนะครับต้องไปจ๊อดหลังวัดเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นของจริงนะครับโอเคลืมลืมลืม พยายามจะพูดให้มันชินปากไง เห็นไหมเริ่มลืมแล้วเนี่ย สักพักกูไม่พูดแล้วกูลืมไปแล้ว ลืมจนแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยพูดว่าอะไร เฮ้ยตอนนั้นเคยพูดว่าอะไรวะลืมหมดแล้ว โอเคโอเค โอเคเขียวโอเค โอเควาย อ่าเฉยๆละเฉยๆละเริ่มเฉยๆละ เมื่อกี้เอามาเอาเอาเอามาห้าร้อยนะครับเผื่อใครมันลืมมองนะเอามาห้าร้อยบาทถ้วน ก็ เอ๊ะเข้าตอนไหนอะยังไม่ได้มองอ๋อ ไวจริง มาแล้ว แป๊บๆก็ได้เข้าแล้วครับ ได้เรื่องครับพี่ชอบ ได้เรื่องเลยครับแจ๋วแจ๋ว สีฟ้าครับไม่ได้ฮะ ตอนนี้ ห้าร้อยของเรายังนิ่งอยู่นะครับเพิ่มมาแค่สี่สิบบาทครับผม โอเค อ่ะคือ อ่าฮะได้เลย ได้เลยเยี่ยมกูด แจ๋ว แจ๋วแซดเลยแจ๋วจัดสามสิบเอ็ดบาทแจ๋วจัด <laughs> แจ๋วจัด เบ็ดห้าบาทได้สามสิบบาทครับแจ๋วโคตร เบ็ดห้าบาทไปก่อนไม่ค่อยไม่ค่อยรีบครับวันนี้ชิวๆบอกเลยว่าชิวๆโอเคมาอีกสาม ทีไป แล้ว เราดู ได้เรื่องไม่ได้เรื่องนะ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โหเฮีย เอ่อ หุ้ยโอเคดอกนี้แรงอยู่แล้ววายแบบ วายแตกเพิ่มเข้ามาอีกตรงนี้ <laughs> เรียบร้อย ไหลไหลวายสีฟ้ามาอีกเต็มเต็มเลยครับเพื่อนเพื่อนโอ้โห แล้ว วายเขาซ้ำซ้อนแบบนี้นะทุกคน ไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อน เข้ารัวมากนั่นมาอีกมาอีกบวกเขาอีก บวกเข้าไป เออสะใจจัดเลยว่ะ แต่ไม่ได้เยอะนะแต่สะใจ <laughs> เห็นภาพแล้วมันสะใจอ่ะมันดูสะใจจัดอลังดี นะ ฟูมแต่ไม่อลังสู้ Candy Burst นะ Candy Burst ดูเดือดกว่าเยอะภาพเอ่อเอฟเฟกต์อะไรเอ่ยตาม แต่ว่าเกมนี้ดู แตกน้อยกว่าอีกนะแต่จะเหมือนจะไหลดีกว่านะ เออเข้าเหมือนจะไหลบ่อยกว่าด้วย ไหลดีไหลง่ายไหลบ่อย หลายๆรอบอะ โหแล้วดูน่ะเห็นไหมนี่ปาไปรอบที่สี่รอบที่ห้ายังไม่หยุดไหลเลยครับ เคยเอาเรื่องเว้ยแล้วพันหนึ่งไปแล้วพันหนึ่งไปแล้ว พันแตกแล้วสหาย เอายังไง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าครับ ในรอบเดียวทุกคนโอ้โหเฮ้ย เอาเรื่องนะแล้วหนึ่งสาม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 โอ้โหพอเลยไหมจบเลยไหมคลิปวันนี้พอแค่นี้ไหม เอาเพื่อนๆว่าไง ผมว่า ผมแถมให้ กล้าไหม ทีเดียวนะกล้าไหมหรือว่าจะหั่นเป็นหนึ่งร้อยสามครั้งดีวะเอาหั่นหนึ่งร้อยสามครั้งดีกว่า หนึ่งร้อยสามครั้งไปแถมให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่อันนี้จากใจเลย กดไป โอ้ มือ เหมือนล็อกกันไว้อะ เหมือนแบบรู้อะรู้ว่าจะแถมรู้ว่าจะไปแล้วอะ รู้กูจะเอาออกแล้วอะมึงก็จะยื้อให้กูอยู่ต่อใช่ไหม แล้วกิเลสในตัวก็บอกว่ากดต่อสิกดต่อสิ โอ้ยแล้วมาตรงนี้ครับแน่นๆไปเบ็ดหนึ่งร้อยครับคน อ๋อ ยังไงสิ แต่ไม่ค่อยไหลว่ะข้างในโอ้โหพันเก้าไปแล้วพันเก้าจะสองพันแล้วครับ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเขาสอนให้อ่ะ ไม่จริงมั้ง เกินไปมั้ง เวอร์แล้วมั้ง โอ้แล้วไป ตกอกตกใจไปหมดไม่มีแล้ววันนี้ไม่ทันแล้ว แล้วสองพันแล้วสวยเลยเงียบๆกินเรียบนะครับ เป็นไงอะ bet หนึ่งร้อยทุกคน bet หนึ่งร้อย โอ้ได้เก้าร้อยว่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้แย่นะเออโอเคเลยวันนี้จบสองพันแล้วกันพอแค่นี้ครับถือว่าได้กำไร โอ้หลายเท่านะจากห้าร้อยบาทนะครับทุกคนได้มาพันห้ากว่าบาทพันหกนะก็โอเคเลยครับไม่แย่ แต่อาจจะสู้เกมวานก่อนไม่ได้แต่ว่าถามว่า มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไหมอ่ามีเมื่ออาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับก็คือ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่แตกน้อยกว่าเยอะเลยแต่ว่าจะเข้าบ่อยกว่าซึ่งก็คือแต่จะเข้าแตกง่ายกว่าแล้วก็ไหลแตกต่อเนื่องอ่ะง่ายกว่า บ่อยกว่าซึ่ง เออมันแลกกับการที่ตัวเกมมันจะใจน้อยหน่อยนะ ส่วนเกมหนึ่งก็เกมเมื่อวานผมเล่นก็จะเป็นแบบอุ้ยมาตุ้มตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้มเป็นโป๊กอ่ะเป็นแบบ เงียบเงียบเงียบแล้วก็ตุ้มมาทีแรงๆแล้วก็เงียบเงียบตุ้มบางทีก็ตุ้มเบาอะไรเงี้ยบางทีก็ตุ้มหนักบางทีก็ตุ้มเบา นี่เห็นปะอันนั้นคืออันนั้นคือดีคือมันตุ้มแรงแต่อันนี้ก็คือแบบ มันก็ตุ้มเบาทุกรอบอะแต่บางรอบอาจจะฟุกตุ้มแรงผมว่าแบบนี้น่าสนใจกว่านะอย่างน้อยคือมันได้แทบเรื่อยๆใช่ไหมล่ะมันก็ทำให้เราหมุนหมุนทุนหมุนอะไรได้นะครับก็เป็นอีกอีกอีกทริคนึง ให้ลองไปพัฒนาตัดสินใจกันดูนะจำไปใช้ไม่ใช่แค่เกมสองเกมนี้นะครับเกมอื่นก็จะมีเอ่อข้อดีข้อเสียแล้วก็มีลักษณะเอ่อวิธีการที่มันแตกต่างกันคือต่อให้เราจะมาแค่กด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 คลิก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 เนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันมากไม่ใช่เอานิ้วแตะแตะแตะเพิ่ม bet ลด bet ถามว่ามันมีอะไรที่ต่างกันไหมมีมีมีสูตรวิธีการเล่นสูตรสูตรแบบได้ตังค์แน่ๆผมว่าไม่มีหรอกแต่ว่าสูตรแบบ เอ่อเทคนิคของมันเนี่ยคือเอ่ออย่าอย่าเพิ่งรีบเพิ่ม bet นะค่อยๆเล่นไปอะไรเงี้ยมันน่าจะมีนะของแต่ละเกมก็แต่เขาอาจจะไม่ต่างกันมากมายหรอกเอาเป็นว่าเล่นยังไงก็ได้ให้มีสติเอาไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพูดมากพร่ำเพรื่อเยอะนะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ช่องจอร์ดหลังวัดด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ด้วยนะกดได้เลยขอบคุณมากครับกดแล้วบอกด้วยนะ จะขอบคุณอย่างยิ่งไม่ต้องบอกก็ไม่เป็นไรทำบุญหลังพระอื้อทำบุญหลัง ทำบุญหลังพระ ใช่ป่าวทำบุญหลังพระแปะทองหลังพระไอสัตว์ <laughs> เออนั่นแหละนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับทุกคนขอให้มีความสุขนะจ้าไว้เจอกันในคลิปต่อไปวู้